ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
ไอ อาร์ ซี เข้าพบผู้บริหาร ศอ บต.หารือแนวทางหนุนร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและชุมชน ขับเคลื่อนงานเชิงพื้นที่ เน้นการมีส่วนร่วมของประชากรกลุ่มเปราะบางค่ะพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์ เลขาธิการ ศอ บต.พร้อมด้วยนายณัฐพงษ์สุวรรณรัตน์ รองเลขาธิการ ศอ บต.ให้การต้อนรับคณะจากองค์การ International Rescue Committee ไอ อาร์ ซี นำโดยนายโชติวัฒน์เจริญผล ผู้ประสานงานด้านการคุ้มครองสิทธิและเสริมพลัง เพื่อหารือแนวทาง และแนะนำโครงการเพื่อสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐและชุมชน ในการเตรียมความพร้อมรับมือและลดผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติโดยการมีส่วนร่วมของประชากรกลุ่มเปราะบาง ในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะ โดยมีผู้แทนจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ผู้ช่วยเลขาธิการ ศอ บต.พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองบริหารยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องรับรองชั้นหนึ่ง ศอ บต.ค่ะนายโชติวัฒน์เจริญผล ผู้ประสานงานโครงการฝ่ายกฎหมาย ด้านการคุ้มครองสิทธิและเสริมพลัง ได้เปิดเผยถึงการมาในวันนี้ เป็นการแนะนำโครงการเตรียมความพร้อม และรับมือกับผลกระทบของภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้น แต่เป็นการลดภัยพิบัติ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของกลุ่มเปราะบาง ที่มุ่งเน้นการทำงานเชิงพื้นที่ ร่วมกับประชาชนและเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐ ตลอดจนภาคประชาสังคม ในการหาช่องทางจากความคิดเห็นของประชาชน ต่อการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดของชุมชน นำมาพัฒนาและปรับปรุงให้เกิดผลที่มีประสิทธิภาพค่ะ ด้านพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการ ศอ บต.กล่าวว่า โครงการที่ได้นำเสนอนั้น นับเป็นโครงการที่มีประโยชน์ต่อพื้นที่และประชาชน แต่ยังคงยึดมั่นในการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือประชาชน ให้เกิดความเข้าใจอย่างชัดเจนค่ะว่า ภาครัฐมีความพยายามในการพัฒนา เพื่อให้ประชาชนได้อยู่ดีมีสุข ภายใต้การนำยุทธศาสตร์ของประเทศ มาปรับใช้ในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนไม่อยากให้สิ่งที่เกิดขึ้นต้องถูกลดทอนลงไปจากบทบาทขององค์กรอื่นๆค่ะทั้งนี้องค์กร ไอ อาร์ ซี เป็นองค์กรที่เริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มีบทบาทหน้าที่ในการช่วยเหลือผู้พลัดถิ่นจากสงครามอินโดนีเซีย และเป็นหนึ่งในการปฏิบัติการสนับสนุนด้านมนุษยธรรมที่ยาวนานที่สุดขององค์กร ซึ่งปัจจุบันร่วมมือกับองค์กรชุมชน และหน่วยงานหลายหน่วยงานค่ะ ในการช่วยเหลือและให้บริการประชาชนตามแนวชายแดน เช่นการให้บริการด้านสุขภาพ การคุ้มครองสิทธิ์ การพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดี และการจัดการภัยพิบัติค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช